นะวาโยธาตุลม วาโยมีลักษณะก็คือมีอาการเข่งตึง ในเข่งตึงตรงนี้เรียกว่าวิถัมพนะนะวิถัมพนะลักษณาก็คือมีการเคร่งตึง มีการทำให้เคลื่อนไหวเป็นกิจเป็นหน้าที่ มีการน้อมไปหรือเคลื่อนย้ายนะเป็นอาการปรากฏ คือธาตุลมเนี่ยจะทำให้มีการเกิดอิริยาบถเกิดขึ้นนะทั้งใหญ่และย่อยเนี่ยคือการแผ่ไปของวาโยธาตุที่เกิดจากกิริยาของจิต นะครับ ก็คือมีการเคลื่อนย้ายวัตถุสิ่งของไปได้ มีธาตุสามที่เหลือเป็นเหตุใกล้นะครับ วิถัมพนะวาโยนะครับคือวาโยที่ทำให้รูปเกิดขึ้นพร้อมกับตนและตั้งมั่นนะวิถัมพนะก็คือแปลว่า เคร่งตึงนะเคร่งตึงก็คือตั้งมั่น นะในภายในก็คือลมในร่างกายเนี่ยถ้ามากไปจะทำให้เกิดการปวดเมื่อยและตึงในส่วนของวิถัมพนะวาโยนะครับหมายความว่าถ้ามันมากไปเนี่ยมันจะเกิดอาการแข็งปวดขึ้นมานะครับ ภายนอกก็คือถ้า ก็คือลมในลูกบอลก็คือหมายความว่า วิถัมพนะวาโยก็คือเป็นลมที่ทำให้เคร่งตึง นั้นลมในลูกบอลที่เราอัดเข้าไปอ่ะก็จะเป็นวิถัมพนะวาโยนะครับ ส่วนสมีรณวาโยเนี่ยสมีรณวาโยก็คือวาโยที่ทำให้ มีการเคลื่อนไหวนะครับถ้าเป็นภายในปุ๊บเนี่ยก็คือลมที่ทำให้เกิดอิริยาบถต่างๆเช่นการกระพริบตาการขับถ่าย การคลอดบุตรพวกนี้ใช้สมีรณวาโยวาโยที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวไปได้นะครับ ส่วนภายนอกคือพายุต่างๆนะดังนั้นเราก็จะแบ่งว่าวิถัมพนะวาโยคือ วาโยที่ทำให้รูปเนี่ยตั้งมั่นก็คือคล้ายๆกับว่าทำให้เกิดก็เรียกอะไรเอ่ยเคร่งตึงที่เราบอกว่ามีตึงหย่อน คำว่าตึงก็คือหมายความว่าลักษณะการคู้นะหรือการเหยียดการเหยียดออกไป ก็จะเป็นลักษณะสมีรณะวาโยนะครับ วาโยนั้นเป็นธาตุเบาละหูธาตุเวลาที่เรายกเท้าที่บอกแล้วนะครับเวลาเรายกเท้าขึ้นเนี่ยเตโชจะนำก่อน วาโยก็จะตามแต่ในขณะที่ก้าวเท้าไปวาโยก็จะนำใช่ไหมครับแล้วก็เตโชก็จะตามนะครับ ส่วนถ้าเวลาที่เรา เอาเท้าลง อาโปก็จะนำ ปฐวีตามเมื่อถึงแตะ พื้นเมื่อไหร่ปุ๊บก็ปฐวีก็จะนำแล้วก็อาโปก็จะตามนะก็จะเป็นเรื่องของธาตุที่เป็นสภาคะกันก็คือธาตุเบากับธาตุหนักเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วาโยมีสี่อย่างเหมือนกันก็คือสภาวะวาโย มีลักษณะเหมือนกันก็คือเข่งตึงนะหรือหรือตึงหรือหย่อนนะครับหรือไหวไหวก็ได้ สัสัมภาระก็คือเป็นลมที่ อย่างที่บอกว่ามีทั้งภายในและภายนอกภายในก็คือมีหกอย่าง เรามาศึกษาในส่วนของลมที่เป็นสัสัมภาระเป็นอัจฉตะ วาโยของเรานะครับอุทธังคมะวาโยวาโยที่พัดสู่ข้างบน ลมที่พัดขึ้นข้างบนบางทีเรารู้สึกถึงเป็นไงเอ่ย การเลอหรือการอะไรก็คือลมที่พัดขึ้นข้างบนเนี่ยนะฮะ อุทธังคมะวาโยอโทคมะวาโยก็คือลมที่พัดลงสู่เบื้องล่าง นะเบื้องล่างโดยส่วนใหญ่เราก็จะสัมผัสได้ถึงอะไรเอ่ยการ การผายนะผายลมก็ได้การถ่ายก็ได้นะครับพัดลมข้างล่าง นะครับแล้วก็กุจิตะนะกุจิตะวาโยเนี่ยลมที่พัดในช่องท้อง เคยรู้สึกถึงลมในช่องท้องไหม เวลาโครกเอ่อเวลาที่ลมยังไม่ใช่โครกคลากนะในช่องท้องเนี่ยรู้สึกเวลาท้องอืด ตรงลมในท้องในช่องท้องที่เราป่องๆเนี่ยจะเป็นกุจิตะวาโยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงกระบังลมของเรา นั้นลมในท้องเราจะมี นั้นเวลาที่เราหายใจ เราเจริญอานาปานะเนี่ย เราต้องพยายามให้ลมที่อยู่ในช่องท้องเราในสมดุลอยู่ตลอดเวลา คือถ้าเราหายใจเข้าไปมาก แต่เราหายใจออกน้อยก็แสดงว่าลมในช่องท้องเราเพิ่มขึ้นจะอึดอัดแต่ถ้าเราหายใจเข้าน้อยแต่เราหายใจออกมากหายใจออกยาวกว่าก็ทำให้ลมในช่องท้องเราเป็นไงเอ่ยน้อยลง ก็จะเกิดอาการอึดอัดเหมือนกันดังนั้นหมายความว่าการที่เราเจริญอานาปานสติเนี่ยเราต้องพยายามให้หายใจให้มีความสมดุลก็คือหายใจเข้าสบายหายใจออกผ่อนคลาย จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของลมในช่องท้องมาก แต่หมายความว่าเราหายใจให้ถึงให้ถึงให้ถึงท้องนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นลมปราณก็คือถ้าเผื่อว่าเราหายใจให้ปรุงแต่งกายเนี่ยต้องหายใจให้ลึก การหายใจในปัจจุบันเนี่ยจะทำให้เดี๋ยวเรามาศึกษาเรื่องอาสาสะปัสสาสะวาโยกันอันนี้วาโยที่สามคือกุจิตถวาโยนะครับ วาโยที่สี่คือโกฏฐาสยวาโยเป็นวาโยที่พัดอยู่ในลำไส้ ใครเคยรู้สึกวาโยในลำไส้บ้างเอ่ย เวลา โครกคลากโครกคลากในลำไส้ท้องร้อง บางครั้งเนี่ยมันร้องในลำไส้นะ คือลมที่มันมีการบีบ ลำไส้เนี่ยมันก็จะมีการเคลื่อนที่ของลมในลำไส้อยู่นะครับ แล้ว อันที่ห้าคืออังคะมังคานุสาลีวาโยวาโยตรงนี้คือวาโยที่เกิดจาก ที่จิตเนี่ย เกิดกิริยาของจิตที่แผ่ลักษณะของอิริยาบถไปนั้นวาโยตรงนี้เนี่ยก็คือมีอยู่ในทั่วร่างกาย ลมอยู่ในทั่วร่างกายตาม ในทั่วสารสารพางกายของเรามีอังคะมังคานุสาลีวาโย เมื่อไหร่ที่จิตคิดจะเดิน จิตก็จะเป็นปัจจัยให้เกิด วาโยธาตุแผ่ออกไปนั้นการแผ่ออกไปก็คือแผ่ด้วยลมตัวนี้ ทำให้มีการเคลื่อนไหวการกระพริบตาการอะไรพวกนี้ก็เป็น อังคะมังคานุสาลีวาโยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายคืออัสสาสะปัสสาสะวาโยนะเป็นลมหายใจก็คือเป็นกายสังขารนะปรุงแต่งกายลมหายใจเข้าออกตรงนี้ก็เป็นลมอย่างหนึ่งนะเป็นลมอย่างหนึ่งเหมือนกันดังนั้นตรงนี้เป็นสสัมภาระภายใน เป็นสสัมภาระวาโยภายใน นะครับส่วนภายนอกก็เป็นลมอะไรบ้างครับ ลมพัดทั่วๆไปหรือลมพายุหรืออะไรก็ตามแต่เกิดจาก เกิดอุตุก็ได้ก็คือความเย็นความร้อนทำให้เกิดลมพัดเกิดขึ้นเป็นลมภายนอกนะครับ อ่าคราวนี้อารัมมณวาโยก็เหมือนกันนะครับ เป็นการเอา ลมที่ พัดอยู่ตามกิ่งไม้พวกนี้เนี่ยเอาน้อมมาเป็นกสิณก็ได้ นะครับในเรื่องของวาโยเนี่ย ยากหน่อยเพราะว่าเขามีทั้งลักษณะของ เพ่งทางตาแล้วก็เพ่งทางแล้วก็สัมผัสทางกายก็ได้ลมที่พัดมาที่กายแล้วสามารถน้อมเป็นกสิณได้นะ อันนี้ก็ยากนิดหนึ่งดังนั้นเรื่องของ เรื่องของวาโยกสิณเป็นเรื่องยากนะครับเรื่องยาก แล้วก็สัมมติวาโยก็คือบุคคลที่เกิดเป็นพรหมเหมือนกันเนื่องมาจากการทำวาโยกสิณ ในร่างกายของเราเนี่ยถ้ามีธาตุลมมาก ร่างกายที่เคลื่อนไหวได้เพราะอาศัยลมแผ่ไปทำให้เราเดินได้ใช่ไหมครับเพราะอาศัยจิตอีกต่อหนึ่งเมื่อมีเจตนาเดินไปเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาของลมที่เกิดขึ้นเป็นปัจจัยให้อังคมังคานุสาลี วาโยเนี่ยพัดนะทำให้เคลื่อนไหวไปได้เป็นต้นนะครับ